สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายทำคอนเทนต์ยังไงล่ะ การเจริญเติบโตของถั่วงอก <laughs> เจริญเติบโตของถั่วงอก ทิ้งไว้หนึ่งคืน และคอนเทนต์หน้าบู โอเค ไปดูวันพรุ่งนี้ ไม่เอา คอนเทนต์ถ่ายทำมันต้องยังไงรู้ไหม ติดตาม EP 2 ไงล่ะ <laughs> แต่ว่าจะพูดไปพูดมายังไม่ถึง 1 นาทีเลยเนี่ย คอนเทนต์นี้จะไม่มีการตัดการอะไร มาเริ่มดูกันว่าพรุ่งนี้ว่ามันจะลากงอกกี่ตัว เอ้ destroy นี่ว่ามันจะรอดกี่ตัวนะครับ ว่ามันเราจะมาดูกันว่ามันจะรอดกี่ตัว ยาฮู เราดูพวกนี้กัน EP 2 ไม่ตัด เอวบวย เย้ บาย